ครับสวัสดีครับ ผมมนตรีเพชรคุ้มนะครับ ว่าที่ผู้สมัครบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคภูมิใจไทยนะครับต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมเองก็มีข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลชุดใหม่นะครับไม่ว่าท่านใดจะเข้าไปบริหารประเทศชาตินะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการบริหารประเทศชาติเนี่ย ก็มีเรื่องที่ ต้องแก้ไขในหลายๆเรื่องและหลายๆเรื่องก็ได้ดำเนินการไปอย่างถูกต้องตามทิศทางนโยบายของ พรรคการเมืองเหล่านั้นนะครับ แต่มีเรื่องหนึ่งนะครับผมจะอยากจะแนะนำทางรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ว่าเรื่องของท้องถิ่นนะครับผมฐานะที่อยู่ท้องถิ่นมานานนะครับตั้งแต่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลและก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการทำหน้าที่เป็นผู้บริหารนะครับก็ต้องคิดเสมอว่าจะทำอย่างไรที่จะมีรายได้ทำอย่างไรที่จะได้พัฒนาในจังหวัดของตนเอง และถ้าระดับประเทศชาติก็ทำอย่างไรที่จะได้พัฒนาทั้งประเทศนะครับ ผมเรียนกับ ท่านที่เคารพว่า ส่วนของท้องถิ่นนะครับจริงๆแล้วท้องถิ่นนะครับต้องปล่อยให้ท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีเองนะครับและก็บริหารจัดการด้วยตนเองนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่านั่นคือความสมบูรณ์แบบของคำว่าท้องถิ่นนะครับเพราะว่าผมต้อง เรียนทุกท่านว่าจริงๆแล้วท้องถิ่นสามารถจัดเก็บได้ และก็มีรายได้มากกว่าที่เป็นอยู่ขนาดนี้หลายเท่านะครับสอง สาม สี่เท่าตัวได้นะครับถ้าจัดเก็บเองตามที่ได้รับ ฉันทานุมัติหรือได้รับมอบหมายจากรัฐว่าให้ดำเนินการโดยท้องถิ่นเองนะครับ ภาษีหลายตัวนะครับที่ดำเนินการได้แต่ไม่กระทบกับพี่น้องประชาชนณวันนี้ภาษีเหล่านั้นอาจจะเก็บ ไม่ได้หรือจัดเก็บยากเหลือเกินนะครับแต่ถ้าท้องถิ่นมีอำนาจเองนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ขาดตกบกพร่องขาดตกบกพร่องไปก็น้อยมากนะครับและ ภาษีเหล่านั้นก็จะนำมาพัฒนาในพื้นที่ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นอบตถ้าไม่ยกสถานะในต่อไปนะครับแต่ถ้ายกฐานะต่อไปก็ถือว่าเป็นเทศบาลทั้งประเทศ ก็สามารถที่จะ หล่อเลี้ยงให้กับท้องถิ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเทศบาลขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ ควายจัดเก็บจริงๆจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้หรือท้องถิ่นก็ที่ ท้องถิ่นอื่นอย่างเทศบาลก็มีหน้าที่จัดเก็บแต่ละด้านก็ว่ากันไปนะครับส่วนอบจด้านไหนที่อบจรับผิดชอบก็ว่ากันไปนะครับแต่วิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับผมมีการประชุมมาหลายรอบในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและประชุมทั้งประเทศโดยมีส่วนร่วมจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งประเทศฝ่ายจัดเก็บฝ่ายคลังปลัด ก็ไปร่วมประชุมทั้งหมดนะครับและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้เชิญเข้าประชุมที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของ กรุงเทพมหานครและก็กระทรวงต่างๆก็เชิญเข้าประชุมก่อนหน้านี้นะครับสมัยที่ รัฐบาลก่อนก่อนหน้านี้นะครับและก็ประสบความสำเร็จว่า ทุกฝ่ายพร้อมให้ความร่วมมือทุกฝ่าย พร้อมที่จะสนับสนุนท้องถิ่นให้จัดเก็บเองโดยท้องถิ่นเองและบริหารโดยท้องถิ่นเองนะครับท้องถิ่นไม่จำเป็นต้องแบมือขอรัฐบาลและรัฐบาลเองก็ไม่จำเป็นต้อง สนับสนุนงบประมาณให้ท้องถิ่นเพราะท้องถิ่นทำหน้าที่ในการหารายได้ให้กับตนเองนะครับ อย่างนั้นภาษีเหล่านี้ของประเทศเป็นหมื่นล้านที่รัฐบาลต้องพาไปทำอย่างอื่นโดยที่ไม่ต้อง โอนเข้ามาให้กับท้องถิ่นนะครับฝากรัฐบาลทุกรัฐบาลด้วยนะครับแต่ผมหวังว่าถ้าเป็นพรรคภูมิใจไทยนะครับ ได้จัดตั้งรัฐบาลหรือเป็นรัฐบาลเองนะครับผมเชื่อว่าท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็คงทำหน้าที่บริหารประเทศและผมเองก็จะนำเรื่องของท้องถิ่นเข้านำเสนอต่อท่านเพื่อท่านจะได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ตรงจุดนะครับที่จะให้พี่น้องชาวท้องถิ่นได้เป็นตัวของตัวเองในการบริหารในการจัดการและในเรื่องของการดำเนินการในพื้นที่ของทั้งประเทศไทยนะครับครับท่านผู้เกียรติครับนี่คือเนื้อหาสาระของท้องถิ่นส่วนวิธีการนะครับขอย้ำอีกครั้งว่าผมมีข้อมูลทั้งหมดอยู่ที่ ผมเองและที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนหน้านี้ครบถ้วนแล้วครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ